คุณเคยมีอาการที่เวลาเราหยิบของเนี่ยแล้วรู้สึกว่าหยิบของได้ตำแหน่งความสูงลดลงจากเดิมหรือเปล่าครับจากที่เอื้อมมือสูงๆได้กลายเป็นว่าหยิบได้แค่ระยะแค่เอื้อมมือถ้าอย่างนั้นคุณมีโอกาสที่จะเป็นโรคข้อไหล่ติดได้นะครับ โรคข้อไหล่ติดเนี่ยคืออาการที่พิสัยการเคลื่อนไหวของหัวไหล่เนี่ยลดลงโดยอาจจะเกิดจากการอักเสบของบริเวณเยื่อหุ้มรอบๆข้อไหล่ทำให้เยื่อหุ้มรอบข้อไหล่เนี่ยมีการหดรั้งตัวและพิสัยการเคลื่อนไหวของมันก็เลยลดลงนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการไหล่ติดนะครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการศึกษาอย่างชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรแต่เชื่อว่าเกิดจากการที่สารบางอย่างที่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของบริเวณเยื่อหุ้มรอบๆบริเวณข้อไหล่ครับทำให้เยื่อหุ้มบริเวณข้อไหล่เนี่ยมีการหนาตัวแล้วก็มีการหดรั้งตัวขึ้นส่งผลให้พิสัยการเคลื่อนไหวของหัวไหล่เนี่ยลดลงโรคข้อไหล่ติดเนี่ยมักจะพบได้ในเพศหญิงอายุประมาณ 40-65 ปีครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมักจะเป็นในมือข้างที่ไม่ถนัดและอาจจะพบได้ในกลุ่มโรคที่เป็นโรคเบาหวานโรคพร่องไทรอยด์โรคที่มีหลอดเลือดสมองหรือโรคอื่นๆที่ทำให้พิสัยการเคลื่อนไหวของหัวไหล่มันลดลงเช่นได้รับอุบัติเหตุทางหัวไหล่หรือได้รับการผ่าตัดทางหัวไหล่มาแล้วต้องมีการจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ อาการสำคัญของโรคข้อไหล่ติดนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรื่องพิสัยการเคลื่อนไหวของหัวไหล่ที่ลดลงนะครับทั้งในตอนที่ขยับเองหรือว่าตอนที่เอามืออีกข้างหนึ่งช่วยนะครับโดยนอกจากนี้เนี่ยอาจจะพบได้ในเวลาที่เรามีการนอนทับในข้างที่มีปัญหาพวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการปวดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับในผู้หญิงอาจจะเกิดปัญหาในเวลาที่เราต้องเอื้อมมือไปติดตะขอเสื้อในนะครับส่วนในผู้ชายเนี่ยก็จะมีปัญหาเวลาถ้าเกิดสมมติเราใส่เสื้อแล้วเราจะต้องเอาเสื้อยัดเข้ากางเกงด้านหลังก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับโดยในโรคนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในการดำเนินโรคอยู่ที่ประมาณ2เดือนถึง2ปีในช่วงต้นเนี่ยก็จะมีอาการปวดเป็นสำคัญนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาการปวดเนี่ยจะค่อยๆลดลงแต่จะตามมาด้วยการที่ไหล่ขยับได้น้อยลงเวลาถ้าเกิดเราขยับขึ้นไปเกินตำแหน่งของมันก็จะเกิดอาการปวดขึ้นซึ่งโรคนี้สามารถหายได้เองแต่จะใช้เวลาค่อนข้างนานจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ6เดือนถึง2ปีนะครับและถึงแม้จะหายแล้วในบางคนอาจจะเกิดปัญหาว่าอาจจะยกไหล่ได้ไม่เท่าเดิมเพียงแต่ว่าคนไข้จะมีการปรับเปลี่ยนสภาพร่างกายของตัวเองเพื่อให้สามารถกลับไปใช้งานดังเดิมได้นะครับ